ด้วยความมุ่งมั่นเดินหน้าสู่เป้าหมายตามปณิธานของกระทรวงมหาดไทย บำบัดทุกข์บำรุงสุข เพื่อดูแลชีวิตความเป็นอยู่ของพี่น้องประชาชนทุกช่วงวัย กระทรวงมหาดไทยได้น้อมนำแนวพระราชปณิธานของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ในการทำให้ประเทศชาติมั่นคง ประชาชนมีความสุข ด้วยการช่วยกันแก้ไขสิ่งผิด ทำงานสอดประสานร่วมกับภาคีเครือข่าย ช่วยกัน Change for Good ทำสิ่งที่ดีให้เกิดขึ้นกับสังคม โดยได้ทำงานร่วมกับราชวิทยาลัยแพทย์ออร์โธปิดิก ในการรณรงค์ส่งเสริม ป้องกัน และแก้ไขปัญหาผู้ประสบเหตุกลุ่มเสี่ยงในการพลัดตกหกล้ม และกระดูกหัก บริเวณรอบข้อสะโพก โดยเฉพาะอย่างยิ่งผู้สูงอายุ ซึ่งเป็นกลุ่มที่มีความเสี่ยงเสียชีวิตมากที่สุด จากข้อมูลผู้ป่วยกระดูกสะโพกหักย้อนหลัง สิบ ปี ของจังหวัดน่าน พบว่าเคยมีผู้เสียชีวิตมากเป็นอันดับต้นของประเทศในเกือบทุกปี เหตุส่วนใหญ่มักเกิดในช่วงหน้าหนาว เนื่องจากผู้สูงอายุต้องสวมถุงเท้าเดินในบ้าน ทำให้ลื่นหกล้มได้ง่าย ทางโรงพยาบาลน่านตั้งเป้าหมายที่จะป้องกันการหกล้มและเกิดเหตุซ้ำ เกิดเป็นน่านโมเดลขึ้น โดยการมีแพทย์ออร์โธปิดิก นักกายภาพบำบัด เภสัชกร นักวิชาการสาธารณสุข ที่ทำงานร่วมกับอาสาสมัคร และโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบล ลงไปเยี่ยมบ้านผู้ป่วย เพื่อดูแลอย่างครอบคลุม ทั้งในด้านการรณรงค์ให้ความรู้ เพื่อปรับเปลี่ยนพฤติกรรม ปรับสภาพแวดล้อมในบ้านให้เหมาะสมกับผู้สูงอายุ รวมถึงการทำฐานข้อมูล เพื่อให้ติดตามเฝ้าระวังกลุ่มเสี่ยงได้ โดยผลจากการดำเนินการดังกล่าว ทำให้จังหวัดน่าน สามารถลดอัตราการเสียชีวิตจากการพลัดตกหกล้มในผู้สูงอายุ ผู้ป่วยกระดูกหักรายใหม่ลดลง จำนวนผู้สูงอายุที่กระดูกสะโพกหักซ้ำจนเหลือศูนย์ในปี สองพันยี่สิบสอง
สิ่งที่เราขอคือ สาม เรื่อง หนึ่ง คือการรับประทานอาหารที่มีแคลเซียมสูงและวิตามินดีสูง ซึ่งเราต้องการแคลเซียม หนึ่งพันสองร้อย มิลลิกรัมต่อวัน ในนมหนึ่งกล่องก็มีประมาณ สามร้อย มิลลิกรัมเข้าไปแล้ว อันที่สองก็คือลดการชะลอของการเป็นกระดูกพรุนเนี่ยให้ช้าเนี่ยมันจะต้องมีการออกกำลังกายด้วยการลงน้ำหนักเท่านั้นครับ เราก็เลยขอให้เดินครึ่งชั่วโมงเช้ากับเย็นสองรอบ เรื่องที่สามเนี่ยเราต้องกำจัดสิ่งแวดล้อมที่มีความเสี่ยงในการพลัดตกหกล้ม
จากน่านโมเดลสู่ก้าวต่อไป ราชวิทยาลัยแพทย์ออร์โธปิดิกส์แห่งประเทศไทยจึงได้ร่วมมือกับกระทรวงมหาดไทย ขับเคลื่อนโครงการต้นแบบการสนับสนุนการพัฒนาระบบการเฝ้าระวังและป้องกันกระดูกหักและหักซ้ำบริเวณข้อสะโพกในผู้สูงอายุไทย สิบเอ็ด จังหวัดและ หนึ่ง เขตนำร่อง เพื่อเป้าหมายการสร้างสุขภาวะที่ดีและส่งเสริมความเป็นอยู่ที่ดีสำหรับทุกคนในทุกช่วงวัย อย่างไรก็ตามด้วยกระทรวงมหาดไทยเล็งเห็นว่าโครงการดังกล่าวจะเป็นประโยชน์ที่เกิดขึ้นกับประชาชนโดยรวม สามารถขับเคลื่อนให้ทุกพื้นที่ลดการสูญเสียตามแนวทางน่านโมเดลได้ จึงไม่ควรทำเพียงแค่ในพื้นที่จังหวัดนำร่องเท่านั้น แต่สมควรดำเนินการพร้อมกันทั้ง เจ็ดสิบหก จังหวัด เพื่อเป็นการไม่ทิ้งใครไว้ข้างหลัง กระทรวงมหาดไทยจึงจับมือกับราชวิทยาลัยแพทย์ออร์โธปิดิกส์แห่งประเทศไทย และสมาคมออร์โธปิดิกส์แห่งประเทศไทย จัดทำบันทึกข้อตกลงความร่วมมือ การขับเคลื่อนโครงการพัฒนานวัตกรรม การจัดการด้านดูแลติดตาม และเฝ้าระวังทางสุขภาพของผู้สูงอายุ ที่มีความเสี่ยงต่อการพลัดตกหกล้ม และกระดูกหัก รวมถึงการหักซ้ำขึ้น โดยมุ่งหวังให้ประชาชน โดยเฉพาะผู้สูงอายุ มีคุณภาพชีวิตและสุขภาวะที่ดี สามารถเข้าถึงบริการสุขภาพที่มีคุณภาพ ครอบคลุมทั้ง เจ็ดสิบหก จังหวัด และจะสร้างประโยชน์ต่อการพัฒนาระบบสาธารณสุขของประเทศในอนาคต ทั้งนี้กระทรวงมหาดไทยได้มอบหมายให้กรมส่งเสริมการปกครองท้องถิ่น เป็นหน่วยงานหลักในการส่งเสริม สนับสนุน และประสานความร่วมมือกับภาคีเครือข่าย เพื่อให้เกิดกลไกการดำเนินงานในระดับนโยบาย ชุมชน หมู่บ้าน อำเภอ จังหวัด โดยมีผู้ว่าราชการจังหวัดและนายอำเภอเป็นผู้ประสานงานหลัก ขณะที่ราชวิทยาลัยแพทย์ออร์โธปิดิกส์แห่งประเทศไทย และสมาคมออร์โธปิดิกส์แห่งประเทศไทย จะมีบทบาทสำคัญสนับสนุนการพัฒนานวัตกรรม การจัดการด้านดูแล ติดตาม และเฝ้าระวังทางสุขภาพของผู้สูงอายุ รวมถึงการสนับสนุนงานด้านฝึกอบรมให้บุคลากรฝ่ายต่างๆ มีความรู้ และทักษะที่พร้อมดูแลผู้สูงอายุ และประชาชนทั่วไป บันทึกข้อตกลงความร่วมมือ การขับเคลื่อนโครงการพัฒนานวัตกรรม การจัดการด้านดูแลติดตาม และเฝ้าระวังทางสุขภาพ ของผู้สูงอายุที่มีความเสี่ยงต่อการพลัดตกหกล้ม และกระดูกหัก รวมถึงการหักซ้ำ คืออีกก้าวสำคัญของการพัฒนาระบบสุขภาพ และการดูแลผู้สูงอายุในสังคมไทย เป็นต้นแบบของการบูรณาการ ผู้มีความรู้ความเชี่ยวชาญ ทางการแพทย์และการสาธารณสุข เข้ากับกลไกการทำงานในระดับพื้นที่อย่างเป็นระบบ ตั้งแต่ผู้ว่าราชการจังหวัด นายอำเภอ ผู้นำท้องที่ ได้แก่ กำนัน ผู้ใหญ่บ้าน และผู้บริหารองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น ครอบคลุมทุกพื้นที่ตารางนิ้วของประเทศไทย สอดคล้องกับเจตนารมณ์ เจ็ดสิบหก จังหวัด เจ็ดสิบหก คำมั่นสัญญา เพื่อประเทศไทยที่ยั่งยืน ที่ผู้ว่าราชการจังหวัดทุกจังหวัดได้ร่วมกับองค์กรสหประชาชาติ พุ่งเป้าขับเคลื่อน เพื่อบรรลุเป้าหมายการพัฒนาที่ยั่งยืน หรือ Sustainable Development Goals เป้าหมายที่ สาม Good Health and Well-being การสร้างหลักประกันการมีสุขภาวะที่ดี และส่งเสริมความเป็นอยู่ที่ดีสำหรับทุกคนในทุกช่วงวัย